เดี๋ยวเราเข้าสู่วงการนี้แล้วนั้น แล้วเราซื้อน้องเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้น เราจะเอาน้องไปทำอะไรต่อดี ในเมื่อชื่อเขาคือ Art Toy มันคือ art มันคือศิลปะอย่างหนึ่ง และสิ่งที่เราได้มานะครับทุกคนคือกล่องโชว์หน้าเราเอง ช่วงนี้เราน่าจะได้ unbox กันบ่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ว่าเรานั้นได้เริ่มเข้าสู่วงการที่หลายๆคนเตือนมานะครับว่าถ้าคุณเข้าแล้วเนี่ยจะออกยากมากนะครับ นั่นก็คือวงการ Art Toy นั่นเองนะครับ ซึ่งด้วยพื้นฐานเราแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อินกับการเล่นของเล่นตุ๊กตาใด ๆ หรือว่าไม่ได้ชอบสะสมของเนาะมันก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่วงการนี้แล้วนั้น แล้วเราซื้อน้องเข้ามาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั้น เราจะเอาน้องไปทำอะไรต่อดีนะครับ เพราะว่าในวันที่เราหมด passion เนี่ย เดี๋ยวพอท้ายที่สุดแล้วเรารู้สึกว่าเขารกบ้าน เราก็จะมอบให้คนอื่นอยู่ดี ซึ่งมันก็เสียดายตังค์ใช่ไหม ทีนี้ก็คิดไปคิดมาก็ได้มาตกผลึกที่ว่าในเมื่อชื่อเขาคือ Art Toy มันคือ art มันคือศิลปะอย่างหนึ่ง ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำกับศิลปะก็คือเอามาตกแต่งบ้านครับ ทีนี้พอจะเอามาตกแต่งบ้านเราก็ต้องหากล่องหรือว่าอุปกรณ์บางอย่างที่จะสามารถใส่น้องเข้าไปและโชว์ได้บนกำแพงบ้านเราที่เราเตรียม space เอาไว้แล้วนะครับ และใช่ฮะ ตามหาเจอแล้วครับทุกคน อันนี้ก็คือสิ่งนี้นั่นเองนะครับ ได้มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่า Moreover Design เดี๋ยวเราขออนุญาตเอาน้องๆลงก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากล่องเขามันพิเศษยังไง สวยยังไง แล้วก็เข้ากับบ้านเราแค่ไหน มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อม ๆ กันนะครับ นี่คืออยากเห็นมากว่าของจริงเป็นยังไง เพราะว่าเราดูในรูปอะสวยมากสวยแบบสวยมากๆอะ และสิ่งที่เราได้มานะครับทุกคนคือกล่องโชว์หน้าเราเองนะ <laughs> กล่องโชว์ Art Toy นะครับ แต่ว่าอันนี้ความพิเศษเดี๋ยวให้ดูไปพร้อมกันนะครับ อุปกรณ์เขาเยอะมากๆจริงๆนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นฉากด้านในเขานะครับ ซึ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายแล้วกันว่าในองค์ประกอบองค์ประกอบคืออะไรวะ คือแบรนด์นี้เนี่ยจากที่เราอ่านนะครับข้อมูลเนาะเขาบอกว่ามันเป็น passion ของเจ้าของแบรนด์เขาเองนั่นแหละที่เขาชอบ Art Toy เหมือนกัน แล้วเขาก็เลยออกแบบกล่องไว้สำหรับโชว์นะครับ ซึ่งมันสวยมากทุกคน นี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มานะครับที่เราสั่งซื้อมานะฮะ ก็จะเป็นตัวฝาอะคริลิกนะครับ อันนี้จะเป็นตัวฉากหลังเนาะ แล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนชั้นวางด้านในละกันนะครับ ซึ่งเวลาคุณสั่งเนี่ยต้องสั่งแยกกันเนาะ สั่งตัวกล่องนะครับ แล้วก็สั่งตัวชั้นวางนะครับอ่ะเดี๋ยวบอสให้ดูว่าบอสสั่งแบบไหนมาบ้าง เพราะว่าตัวชั้นวางเนี่ยรู้สึกเขาจะมีทั้งหมดสามไซส์นะครับ แล้วก็ตัวกล่องเนี่ยจะมีฉากสองสีก็คือขาวกับดำนะครับ วัสดุดีมากทุกคน แล้วความพิเศษของแบรนด์นี้นะครับของ Moreover นะครับ คือเขาเป็นแม่เหล็กเว้ย อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวชั้นวางด้านในนะฮะ นี่ข้างหลังก็จะเป็นแม่เหล็กแบบนี้นะครับ ซึ่งวิธีการก็ง่ายมากๆครับทุกคน เราก็วางแปะไปได้เลยแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คือมีความแน่นหนารับน้ำหนักตัว Art Toy ของเราไหวแน่นอนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวบอสขอจัด layout ก่อนละกันเนาะ แล้วเดี๋ยวมาวาง Art Toy ให้ดูละกันว่าหน้าตาน้องจะเป็นอย่างไร แต่ว่า ก่อนที่จะมาจัด layout นะครับทุกคนเหมือนเจ้าของแบรนด์เขารู้คิวนะครับ คือพอเราสั่งมาใช่ไหม แล้วเขาก็เห็นว่า เอ้ย เรามีตัว Skullpanda x Addams Family อยู่นะครับเขาก็เลยส่งฉากมาให้เราฮะทุกคน <laughs> นี่เมื่อกี้แก๊ปเพิ่งมาส่งเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยจริงๆนะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนี่นะครับ ตัวฉากของเราโหกระดาษดีเลยอ่ะนี่เขาปริ้นมาให้บอสสองอันนะครับ อันแรกจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้ไว้สำหรับ Skullpanda Everyday Wonderland นะครับ เรายังมีกล่องอยู่ที่ยังไม่แกะนะครับ นี่คือทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับใน Collection Skullpanda Everyday Wonderland เดี๋ยวไว้สำหรับ box หน้าละกัน ส่วน box นี้นั้น <laughs> Addams Family ทุกคนดูฉากดี น่ารักมาก อ่ะ เดี๋ยวขอติดฉากเข้ากับตัวนี้ก่อนนะฮะ อ๋อ ทุกคนเหมือนการติดฉากเขาอะเขาก็แบบคิดมาแล้วว่าเราไม่ต้องใช้สติกเกอร์เลยเว้ย ก็คือใช้ตัวแม่เหล็กอะล็อกเข้าไปได้เลยใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวบอลล็อกก่อนเนาะ ประมาณนี้นะครับ เราแปะฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวบอลขอจัด layout ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาวางให้ดูเนาะว่าพอใส่น้องๆไปแล้วนั้นมันจะสวยงามแค่ไหนอ่ะวางเสร็จแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ layout ที่บอสวางเอาไว้เนาะ ซึ่งตอนนี้เราวางไว้มั่วๆก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอวางตัว Art Toy เข้าไปจริงๆแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ทีนี้เดี๋ยวจะมาวางตัวน้องๆกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราหาฉากพิงก่อน เอาน้องเวนส์เดย์ไว้ตรงกลางเลยนะฮะ คุณแม่นั่ง คุณพ่อโกเมสใช่ไหมชื่อโกเมสไหมจำไม่ได้เอาอันนี้วางปุ๊บ จะบอกว่าเออมีคนช่วยจับก็จะดีนะครับสำหรับการทำสิ่งนี้นะฮะนี่คุณป้า โอ้คุณป้าสูงอยู่นะ อันนี้น้องชายแล้วก็ งั้นเอาคุณป้าไว้นี่ละกัน นี่ครับทุกคนสวยเนาะเดี๋ยวเราขออนุญาตขยับอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเทลงไปก็คือน้องๆหล่นหมดแน่ๆ ทีนี้วิธีการปิดเขาก็ง่ายมากๆครับทุกคน เพราะว่าตัวอะคริลิกด้านหน้าเนี่ยเขาก็เป็น แม่เหล็กเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการประกอบร่างเข้าไปนะครับ ได้ไหมได้ไหมโอเค นี่คือตอนใส่ก็คือกั้นหายใจนะครับ กลัวหน้าทิ่มนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน คือมันอาจจะมีความทุลักทุเลในการประกอบนิดนึงนะครับ คือราคาเนี่ยที่เรามองเป็นมูลค่าตัวเลขอ่ะมันสูง แต่ว่าถ้าเทียบกับวัสดุกับไอเดียของเขาที่ใช้แม่เหล็กอ่ะ คือไม่ต้องใช้สติกเกอร์สักจุดเลยนะครับทุกคนใช้แค่แม่เหล็กอย่างเดียวอะ สมราคามากๆนะครับ ทั้งกล่องเนี่ยตัวกล่องกับตัวชั้นวางด้านในรวมกันบอได้มาประมาณเกือบ สี่พัน นะครับ เพราะกล่องอย่างเดียว สองพัน นิดๆ แล้วก็ไส้ในที่เป็นชั้นวางเนี่ยก็เขาจะมี สาม ขนาดเนาะอย่างที่บอกอย่างอันเนี้ยบอสซื้อเป็นขนาดเล็กสุดนะครับไซส์ S มารู้สึกจะเดี๋ยวก่อนนะ แปด ชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นไซส์ M มั้งสี่ชิ้นนะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เราดูอ่ะเราก็วัดจากขนาดตัวว่าเอ้ยฐานมันเท่าไหร่เพราะในเว็บเขาจะมีบอกนะครับใน Shopee เนาะบอสซื้อมาก็ลองไปดูนะครับทุกคนน่ารักมากๆเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปติดกำแพงบ้านแน่นอนนะครับหรือว่าจะตั้งโชว์แบบนี้เฉยๆก็ได้ทุกคนสวยมาก แล้วความเก๋ของเขาครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอากล่อง Skullpanda Addams Family มาตั้งไว้ก่อนนะครับจะได้เออเข้าตรงเข้าธีมนะฮะความเก๋ของเขาคือถ้าคุณต้องการติดกำแพงเนี่ยไม่ต้องมานั่งวัดเองให้วุ่นวายครับเพราะว่าเขาแนบกระดาษตัวนี้มาให้เว้ยคือเก๋มาก เราจะเอาไปติดกำแพงนะครับคุณก็ เอากระดาษตัวนี้แปะไปที่กำแพงได้เลยนะครับ แล้วก็เจาะน็อตตามรูที่เขาบอกไว้นะฮะ เสร็จปุ๊บก็เอาตัวนี้ไปแขวนเลยนะครับ เพราะว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้ตัวอุปกรณ์มาด้วยนะครับ เป็นพวกน็อตต่างๆเนาะ ก็สะดวกมากแล้วสวยจริงๆ ทุกคนวัสดุดีมากๆนะครับอะคริลิกคือหนาพอสมควรเลย แล้วก็ด้านหลังที่เป็นแม่เหล็กเนี่ยใช้งานง่ายมากๆนะครับ ประมาณเท่านี้แล้วกันครับทุกคนสู่วงการ Art Toy นะครับ ถ้าใครเข้าวงการนี้แล้วอยากจะมีอะไรมาแชร์นะครับ หรือว่าอยากจะให้บอส unbox เปิดจุ่มกล่องไหนก็บอกได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เราก็จะมีไลฟ์เปิดกล่องสุ่มอยู่เรื่อยๆนะฮะกล่องแบบนี้เดี๋ยวงอกอีกแน่นอนนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นนะว่าเราตั้งใจจะมาตกแต่งบ้านนะครับ มันมีกำแพงหนึ่งที่ว่างไว้นะครับที่เราพร้อมที่จะเอาน้องๆไปประดับแล้วนะครับ คิดว่า สามถึงห้า box น่าจะเพียงพอนะครับ เออถ้าทางแบรนด์อยากสนับสนุนก็ยินดี <laughs> สวยมากทุกคนเชียร์จริงๆนะครับ แล้วอย่างฉากหลังอย่างที่บอกนะว่าอาจจะลองสอบถามทางแบรนด์ดูว่าเขาขายไหม เพราะว่าใน Shopee บอสไม่เห็นนะ เออหรือว่าเราอาจจะไม่ได้มองเองนะครับ ก็น่ารักมากๆนะครับ ถามว่าจะอยู่ layout นี้เลยไหมเดี๋ยวอาจจะขยับอีกนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้เราแปะแบบเร็วๆนะครับ แต่ว่าใช้เวลาถ่ายก็เป็นชั่วโมงอยู่นะ ทุกคนก็ลองไปดูนะครับ สวยจริงๆทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปแบบนี้อีกนะครับ อยากจะให้เราเอาอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้มารีวิวอีกก็ฝาก subscribe และแชร์ follow YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ทุกๆช่องทางชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N N T นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเนอะไป Wednesday มันยืนใช่ไหม สี่ปะ